ครับกับภาพนี้ที่หลายคนรอคอยอยากเห็นภาพวันนี้ครับ
ผมว่ามันก็เป็น เรื่องที่ดีของครอบครัวแหละครับวันหนึ่ง เด็กๆลูกๆเขาก็จริงๆเขาก็มีความคิดของเขาอยู่แล้วแหละว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ว่าการอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียมันก็ต้องมีบ้างเรื่องปกติ แต่ว่าจริงๆที่มันไม่ปกติคือมาให้กูรับรู้ เรื่องที่ไม่ปกติอ่ะคือมาให้กูรับรู้ทำไม แล้วสิ่งที่เรากลัวเราก็กลัวไอ้เจ้านี่พาหลานกูหนีเท่านั้นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วก็บอกลูกว่าเธอจะคบกันต่อในวิธีการไหนเรื่องของเธอ แต่ผู้หญิงคนนี้ตัวคนเดียวรักเขาให้มากๆรักแบบไหนก็ได้แต่รักให้มากลูก
กับตอนนี้คือก็ยังไม่ได้แบบดี100%
กับพ่อเหรอ
คู่เรา
ไม่คู่เราเนี่ยกลับมาในสถานะ
หมายถึงพ่อกับ
ใช่ใช่ครับ
เมีย ก็ดีอะลูกดีแต่ว่าถ้าถามว่าให้อภัย100%เหมือนทุกครั้งไหมเพราะว่าพ่ออยากดูเขาก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดอะเขาทำได้ไหมเท่านั้นเอง
เหมือนถ้ามีพ่อโกรธมากแต่โกรธสุดๆเลยไหมคะ
โกรธไม่มากหรอกลูกก็ไม่มากเท่าไหร่ก็มีโกรธนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
ไม่งั้นใน part ของแน็กเป็นไงบ้างหลังจากหลายคนรอให้เราพูดกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันนี้เรามีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ก็มันเป็นเรื่องราวใหม่ที่เกิดขึ้นครับในระยะเวลาที่เป็นลูกพ่อมาตั้งแต่เกิดมาไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ พ่อให้อภัยผมเสมอด้วยเรื่องที่มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวผมเองที่มันไปชั่วหรือไปทำระยำตำบอลอะไรตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งอ่ะมีลูกขึ้นมาซึ่งจริงๆนะเรื่องเนี้ยถ้าหากว่าเกิดขึ้นเฉพาะผมกับบูนะ มันเป็นเรื่องชาวบ้านครับแต่บังเอิญว่าเด็กคนที่เกิดขึ้นมามันเป็นหลานเอกชัยไง มันเลยเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศเพราะฉะนั้นนะผมไม่ได้หนีไปไหนผมแค่แบบว่าอยากจะพักความรู้สึกว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงในอารมณ์นั้น ซึ่งพ่อจะเข้าใจความเป็นผมมากที่สุดเพราะว่าพ่อเลี้ยงผมมาเขาจะรู้แต่ว่า เนื่องด้วยว่า มันมีเรื่องหลานเข้ามาเกี่ยวข้อง พ่อเลยเข้าใจว่าพ่อโมโหขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไรที่ผมเข้าใจ ก็เลยอยากจะมาบอกพ่อคือบอกไปแล้ววันที่มากราบบอกไปแล้วแล้วก็มาบอกต่อหน้าสื่อวันนี้ว่า ก็ไม่รู้ว่าตามคาดหวังของพ่อสุดท้ายแล้วอยากจะให้ดีไปถึงขนาดไหนแต่ผมก็สัญญากับพ่อว่าผมจะดูแลหลานแล้วก็ดูแลเจ้าบูให้ดีที่สุดอย่างเจ้าบูดูแลในฐานะอะไรก็แล้วแต่รักไม่มีทางครับที่ผมไม่รักตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตผมผมรักมาโดยตลอด แต่ในวันนี้ในเมื่อความสัมพันธ์ทางด้าน คำว่าผัวเมียมันไปกันไม่ได้หรือสามีภรรยาไปกันไม่ได้เราก็แค่เป็นพี่น้องแล้วก็เลี้ยงลูกร่วมกัน ข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องอนาคตครับ
แต่พ่อก็ยังยืนยันว่า ต้องรักเจ้าบูให้มากที่สุด รักแบบไหนก็ได้แต่จะทิ้งคนนี้ไม่ได้
โบเอง
จริงๆจริงๆมันมีได้เคลียร์กันไหมครับบูกับ สองคนได้คุยกันสองคนไหมครับ
ก็มีได้คุยบ้างค่ะ แต่ก็ สรุปว่าก็ถอยคนละก้าวเพื่อความสบายใจ แต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังอยู่บ้านเดิม แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยกันทำงานเหมือนเดิมได้ค่ะก็แค่ถอยเพื่อสบายใจก็ ดูด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
สำหรับการตัดสินใจครั้งนี้มันตัดสินใจร่วมกันยังไงบ้าง
ก็คุยกันค่ะ แล้วก็ให้เข้าใจตรงกันว่าเราถอยเพื่อความสบายใจนะ แต่ลูกที่ยังมีสิทธิ์เหมือนเดิม แล้วบูก็มีสิทธิ์ในตัวลูกทุกอย่างแค่ให้เราสบายใจมากขึ้น กว่าปกติที่เป็นอยู่
แสดงว่าทั้งสองคนพยายาม ปรับมาโดยตลอด
ความจริงก็พยายามปรับมาตลอดค่ะ
เรื่องคู่เป็นเรื่องเซนซิทีฟครับมันพูดอะไรชัดเจนมากไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องที่เขาสองคนต้องตกลงกันแต่ทำอย่างไรก็ได้อย่าให้หลานมีปมด้อย เท่านั้นเอง
สำหรับ
อย่างเมื่อกี้บูพี่เอกชัยค่อนข้างที่จะซีเรียสว่ากลัวเราพานวลหนีตรงนี้เราให้คำสัญญาพ่อเอกบ้างว่า
เราไม่ทำ
เราจะพาไปดูโรงเรียนแล้วนะพ่อจะพาไปดูโรงเรียน
แล้วไม่ใช่เหรอ
สัญญาแล้วค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ คือตอนแรกด้วยอารมณ์ค่ะด้วยอารมณ์โมโหก็คือทะเลาะกันสองคนแล้วก็เลยแบบงั้นหนูจะเอาลูกกลับบ้านมันก็เลยทำให้เขาโมโห แล้วก็เลยทำให้บูโพสต์แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาแต่พอได้คุยกับพ่อแล้วอะไรแล้วก็อธิบายให้พ่อฟังว่าหนูไม่ได้มีเจตนาจะพาหนีนะแต่ด้วยอารมณ์ของหนูอะไรเงี้ยก็สัญญากับพ่อว่าจะไม่เอาหลานไปไหน หลานยังอยู่ที่เดิมเพื่อความสบายใจของปู่ด้วยเพราะว่าปู่ก็อายุมาก เดี๋ยวปู่จะเครียด
ปู่เขาดูโรงเรียนให้แล้วด้วย
ดูโรงเรียนแล้วด้วยค่ะก็ไปเรียนที่แถวบ้านปู่เลยอะไรเดินไปส่งได้สบายอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้นะบอกว่าพ่อยังไม่ให้อภัย100%เรามีอะไรอยากจะบอกพ่อไหมเพราะว่าพ่อเขาประคับประคองแล้วเขา เนี่ยออกตัวเราตลอดว่าเราเป็น introvert นู่นนี่นั่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงครับความผิดของผมที่เกิดกับพ่อมันมีแค่2 ครั้งครับมันมีครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่มาเป็นลูกพ่อ แล้วก็ไม่เคยที่จะทำให้พ่อได้ภูมิใจ ได้แบบ ได้มีแบบว่ายาลมยาหอมอ่ะมันจะต้องมีกลิ่นขมกลิ่นอะไรเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากเนี้ยครับผมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกวันนี้พ่อยังคิดว่าผมอายุ20กว่าอยู่เลยนะ ทั้งที่ผมอายุ33แล้วอ่ะ
ไม่ได้เรื่องจริง
คือแกก็คงคิดว่าผมยังเด็กอยู่อ่ะแต่ผมอยากให้พ่อรู้ไว้เลยนะครับแล้วก็ ลูกโตแล้ว แล้วก็ลูกจะทำหลังจากเนี้ยที่ผมบอกแล้วผมมองหน้าพ่อแล้วจะบอกพ่อเสมอว่าหลังจากนี้ผมจะเป็นยาลมยาหอมให้พ่อ และอยากให้พ่ออยู่กับลูกกับหลานไป นานๆขอให้ไอ้นวลมันเป็นหนึ่งในความสุขที่มันตอบแทนพ่อ มันที่พ่อมัน
พ่อมีความสุขแล้วลูก
เหมือนเรารู้ตัวทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าทำให้พ่อแบบต้องเหนื่อยใจมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุขแล้วลูกโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
หลังจากนี้จะต้องวางแผนชีวิตกันยังไงครับพี่เอกชัยให้แนะนำลูก
พ่อวางแผนไว้หมดแล้วทุกอย่างในเรื่องของ การดำเนินการชีวิตของเจ้านวล ใดๆก็ไปตาม step ลูกคิดเอาไว้แล้วไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากอยากให้เขาเป็นพ่อที่ดีสมบูรณ์แบบแล้วเหมือนที่พ่อเป็นให้ลูก
และการทำงานร่วมกันของเขา
โอเคนี่เรื่องของเขาเลย เขาเล่นกันได้ไม่มีปัญหาเลย
นี่แหละครับไอการทำงานคู่จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อันนั้น
มันต้อง
อันนั้น อันนั้น
ถ้าพูดเป็นไงบ้างวันนี้ได้ออกมาพูดได้ทุกอย่างมันเคลียร์ใจทุกอย่างเรารู้สึกยังไงบ้างเลย
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ต้องขอบคุณปู่ขอบคุณพ่อมากๆไม่มีวันนี้แน่นอนวันของถ้าไม่มีปู่ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะมันเป็นสิ่งใหม่ค่ะก็ให้เวลาซึ่งกันและกันให้เวลาปรับตัวขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ